ช่องปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ หายาก เปิดกล่องรับซื้อ เหรียญ สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณเจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและ จำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ เอฟ เดี๋ยวนักสะสมท่านใดที่มีเหรียญเก็บสะสมไว้เยอะๆนะเอออาจจะเก็บสะสมเองหรือไม่ก็เออต่อยอดมาจากทวดคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายไม่ว่าจะเป็นเหรียญโบราณเออเหรียญหมุนเวียนปีหายากอะไรก็แล้วแต่นะเออจะเป็นเหรียญโบราณเนื้อดีบุกเนื้อทองแดงเนื้อเงินอ่าประมาณนี้ เอฟ ซี ฮะนะเออหากใครต้องการขาย มีเหรียญต้องการขายทำยังไงดี เอฟ ซี ฮะ แรกๆเลยนะฮะให้ เอฟ ซี เพิ่ม ไอ ดี ไลน์นะฮะเพิ่ม ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สอง แปด สอง สาม สอง นะ แล้ว เอฟ ซี ถ่ายรูปเหรียญของท่าน เท่าที่มีก่อนเออก็แยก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 ถ่ายนะถ่ายภาพคมชัดแล้วส่งมาที่ ไอ ดี ไลน์ นี้นะฮะ ไอ ดี ไลน์ เนี่ยจะมี ฝ่ายซื้อขายช่องของป่าหรือว่าแอดมินนะฮะเขารออยู่ถ้าท่านส่งมาแล้วเหรียญของท่าน อืม ขายได้จริงๆเดี๋ยวแอดมินเขาจะไปอ่านแล้วเขาก็จะตอบนะฮะไม่ต้องกังวลนะขอเหรียญของท่านขายได้จริงๆแล้วเหรียญของท่านส่งมาเนี่ยแอดมินเขาจะรู้แล้วบวกลบคูณหารราคาแล้วเนี่ยคุ้มค่าจะส่งรับรองแอดมินก็เข้าไปตอบอย่างแน่นอนถ้าใครไม่ได้ศึกษามาก่อนส่งเหรียญคล้ายๆเหรียญสเปะสปะมาเหรียญหนึ่งมีราคาเกินหน้าเหรียญแค่บาทหนึ่งสองบาทเนี่ยเออส่งมาเหรียญสองเหรียญแอดมินเขาอ่านเขาจะไม่เข้าไปตอบนะนะให้ให้รู้ไว้ว่าเอออาจเป็นเหรียญที่ ส่งแล้วไม่คุ้มค่าจะส่งมั้งแอดมินเขาดูแล้วก็ถึงไม่ตอบแล้วเหรียญเราอาจขายไม่ได้ฉะนั้น เอฟ ซี ควรเข้ามาศึกษาดูในคลิปนะฮะจะขายเหรียญให้กับทางช่องของป่าต้องดูคลิปช่องของป่าป่าด้วยนะแล้วก็ไปดูหลายๆคลิปหลายๆช่องทางหลายๆพื้นที่หลายช่องหลาย เอฟ ซี แต่ว่าแต่ละช่องนะฮะอาจทำรายการซื้อเหรียญเข้าและขายออกไม่เหมือนกันอาจรับซื้อเหรียญไม่เหมือนกันฉะนั้นก็ เราไปดูช่องในกอแล้วก็ต้อง ดูรายละเอียดของเขาด้วยว่าในกอรับซื้อเหรียญอะไรราคาเท่าไหร่คุ้มค่าจะส่งไหมมาดูช่องในคอในคอในงอหรือไงปอปานายปอปาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เอฟ ซี ก็ต้องสังเกตดูด้วยว่าแต่ละช่องนะฮะเขารับซื้อเหรียญแบบไหนถ้าช่องหลักๆเนี่ย เอฟ ซี ฮะสังเกตดูนะเขาจะมีรูปโปรไฟล์มีไลน์ติดต่อมีเบอร์โทรมี โอ้ยร้านใหญ่ๆเนี่ยเขามีลูกน้องเขามีผู้ช่วยเออมีบุคลากรเยอะแยะมากมายนะฮะนะบางทีอย่าคิดว่าเขาทำไมไม่รับซื้อเหรียญของเราเหรียญของเราอาจขายไม่ได้มั้งเออประมาณนั้นโอเคเนาะอ่ะก็ติดต่อมาทางนี้แล้วกันเดี๋ยวใครดู ไอ ดี ไลน์ไม่ทันช่องทางการติดต่อเบอร์โทรด้วยเนี่ย เอฟ ซี เดี๋ยวก็รีคลิปกลับไปดูเอานะเพราะเป็นคลิปวิดีโออัปโหลดสามารถรีคลิปเดินหน้าถอยหลังได้เลย หลังจากนี้ไป เอฟ ซี ฮะ มาเดี๋ยวเราเตรียมเปิดกล่องดูเหรียญกัน กล่องนี้ เอฟ ซี ส่งมาจากอำเภอเมืองจังหวัดระยอง นะโอเคเนาะก็สวัสดีครับเจ้าของกล่องเจ้าของเหรียญนะรู้สึกว่าจะเป็นครั้งที่สองที่สามใช่ไหมที่ปาจำได้ เอฟ ซี จากจังหวัดระยองท่านเนี่ยนะชื่อก็ปิดหมดละไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวส่งมาคราวหน้าปาปาเปิดชื่อไว้ให้นะโอเคเนาะหรือต้องการเปิดชื่อนามสกุลนะที่อยู่อะไรของท่านบอกปาปาแจ้งแอดมินไว้นะฮะเดี๋ยวปาจะเปิดชื่อที่อยู่ประกาศชัดเจนเผื่อบางคนบางท่านอยากให้ญาติพี่น้องคนข้างบ้านรู้ว่าส่งเหรียญมาจริงๆนะคุณปาปาก็เปิดกล่องนะแกเห็นไหมเออประมาณนั้นนะเออก็ได้นะใครต้องการให้ปาปาเปิดเผยชื่อเปิดเผยนามช่องทางการติดต่อเนี่ยเปิดได้นะนะฮะเปิดได้ไม่เป็นไรขอให้แจ้งมาแล้วกันเนาะแต่ถ้าไม่แจ้งมาเนี่ยปาปาจะสงวนลิขสิทธิ์นะฮะนามสกุล นะแล้วก็ที่อยู่เบอร์โทรปาปาจะสงวนนามสกุลไว้ มา น้ำหนักค่อนข้างเยอะเลยนะฮะน้ำหนักค่อนข้างเยอะเลย ดูซิว่าจะเป็นเหรียญอะไรปาปาว่าเป็นเหรียญที่ระลึกด้วยนั่นแหละเออเหรียญที่ระลึกก็เหรียญหาง่ายประมาณนี้แหละ นะ แต่ว่าปาปาขึ้นปกคลิปไปนะไม่รู้เจ้าของเหรียญก็จะส่งมาไหม นะฮะ เป็นเหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมใช่ไหมที่ปาปาเพิ่งขึ้นปกคลิปไว้นะแต่ว่าจะมีมาไหมเรามาดูกันเนาะเอออ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฮะเปิดออกมาดูซิว่าเป็นเหรียญอะไรกันบ้าง ดูเหรียญเจ้าเนี่ยนานแน่นอน เอฟ ซี เหรียญเข้ามาเยอะ <laughs> มาเทดูซิเป็นเหรียญอะไรนะนะเออ เอฟ ซี จากจังหวัดระยองขนเหรียญมาอีกแล้วเอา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 มาดูกันสิเป็นเหรียญอะไรกันบ้างเนี่ย โอเค เปิดออกมาละมาดูซิว่าเป็นเหรียญอะไรกันบ้างนะฮะเสียดายภาพมืดไปนิดนึงเนาะ เอฟ ซี เนาะ นะภาพมืดไปนิดนึงน่าจะมองเห็นอยู่มั้ง มา เอฟ ซี เดี๋ยวปาจะยกมาทีละถุงทีละชิ้นปาปาอาจจะไม่แกะออกนะฮะเว้นแต่เป็นเหรียญสำคัญราคาแพงจริงๆเนาะเอออ่ะปาปาหยิบมาชิ้นแรกเลยนะฮะปาปาจะบอกว่าเหรียญนี้เหรียญนี้ รับซื้อไหมผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานเออประมาณนี้แหละราคาถูกราคาแพง เอฟ ซี สังเกตดูตรงนี้ให้ดีนะฮะ เอฟ ซี เท่าที่เขียนมานะฮะเป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึก นะฮะเป็นเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกก็น่าจะเป็นอของรัชกาลที่เก้านะฮะเป็นเหรียญยี่สิบบาทที่สมัยรัชกาลที่เก้านะประมาณเนี้ยเดี๋ยวป่าเทดูนิดหนึ่งดูคร่าวๆเนาะคำว่าเหรียญที่ลึกใช่ไหมเออก็ดูกันไม่ยากนะ ครับ เอฟ ซี เดี๋ยวนี่คือประมาณว่าเหรียญยี่สิบบาทที่ลึกนะสมัยรัชกาลที่เก้าดูแค่นี้นะฮะคือสรุปฮะปอปารับซื้อ สภาพสวยงามฮะรับซื้อทุกวาระ จำไว้นะฮะเหรียญยี่สิบบาทที่ลึกปอปารับซื้อทุกวาระ นะ แต่ไม่มีราคาหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะฮะนะถ้าเป็นเหรียญปกติธรรมดาเนาะเพราะ เอฟ ซี สังเกตว่าถ้าเหรียญเราเป็นพันขึ้นไปเป็นหมื่นขึ้นไปเนี่ยไม่น่าจะใช่นะฮะเพราะมากันหลายวาระนะมากันหลายวาระอย่างเจ้าของเหรียญท่านนี้เขารู้ดีเขาศึกษามาแล้วนะฮะยี่สิบบาทที่เรียกว่าซื้อเกินหน้าเหรียญเนี่ยยี่สิบสอง ยี่สิบสามบาทเท่านั้นเองเว้นแต่วาระเด็ด อาจจะได้หลักร้อยหรือหลายๆร้อยถ้าเป็นวาระย่อยๆนะฮะซื้อเกินหน้าเหรียญยี่สิบสองบาทยี่สิบสามบาทเท่านั้นเอง ไปคุยกับแอดมินราคาจะอยู่ประมาณนี้ นะ เอฟ ซี ต้องเข้าใจด้วยเนาะเหรียญที่เขาผลิตมาเยอะเห็นไหมท่านเดี๋ยวส่งมาเนี่ยเห็นไหมอืมแล้วปาขายออกไป อ่าค่อนข้างจะเกือบทุกวัน นะฮะเออพบเจอกันง่ายๆอยู่เนาะซื้อขายเกินหน้าเหรียญไม่มากนะอ่ะวางไว้ชิ้นบนหนึ่งชิ้นละ หลังจากนั้นนะเรามาดูชิ้นต่อมา ชิ้นต่อมา เอฟ ซี นะก็จะเป็นเหรียญสองบาทที่ระลึกเออนะฮะ เหรียญสองบาทที่ระลึกมากันหลายวาระเลยนะเออทางด้านสภาพเนี่ยดูแล้วก็น่าจะเป็นสภาพเก่าเก็บผ่านการใช้งานด้วยประมาณนี้แหละนะฮะเพราะเหรียญสองบาทที่ เอฟ ซี จะตกไปอยู่ในระบบหมุนเวียนที่เราใช้จ่ายซื้อของตามตลาดนัดนั้นตลาดโชห่วยเอยแล้วแต่นะฮะนะเขาไปอยู่ในระบบหมุนเวียนโอกาสจะเป็นเหรียญเก่าก็ค่อนข้างมีนะฮะโอเคเนาะรับซื้อทุกวาระฮะง่ายๆก่อน จะผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานอะไรก็ไปคุยกับแอดมินเอา นะฮะสองบาทที่ระลึก ราคาเกินหน้าเหรียญไม่มากนะขนาดไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยซื้อเกินหน้าเหรียญไม่กี่บาทเอง นะฮะก็ต้องบอกว่าเหรียญที่ระลึก เอฟ ซี ฮะนะราคาก็จะไม่แพงกับทุกชนิดราคานั่นแหละเกินหน้าเหรียญเขาไม่มากว่าอย่างนั้นเหอะนะเขาไม่จัดอยู่ว่าเป็นเหรียญผลิตน้อยหายากราคาแพงของเหรียญรัชกาลที่เก้าอะไรประมาณนี้ นะฮะเหรียญที่ระลึกนะราคาเกินหน้าเหรียญไม่มากโอเคเนาะหลังจากนั้นโอ้โห เอฟ ซี หลังจากนั้นถุงแตกมาเลยนะฮะอืมเดี๋ยวใส่ถุงคืนก่อน <laughs> เอฟ ซี อันนี้จะเป็นเหรียญสิบบาท นะจะเป็นเหรียญสิบบาทสองสี่ที่ลึกไม่ต้องเปิดหรอกเนาะดูอย่างนี้เลยเนาะถุงอ่าพอมองเห็นไหมเอ่ยให้เรารู้ว่าเป็นเหรียญที่ปารับซื้อก่อนก็พอฟังฟังปาปาบรรยายนะฮะ อันนี้จะเป็นเหรียญสิบบาทสองสี่ที่ลึกนะฮะก็คะวาระมา ทางด้านสภาพเดี๋ยวแอดมินเขาไปจัดการเองนะฮะเหรียญสิบบาทสองสี่ที่ลึกฮะรับซื้อไม่ผ่านการใช้งาน บางวาระ วาระย่อยๆเนี่ยเกินหน้าเหรียญแค่สองบาท สามบาท ประมาณนี้ประมาณนี้นะถ้าเป็นวาระเด็ดๆที่เคยจัดไว้บ้างอะไรบ้างก็อาจจะเกินหน้าเหรียญหลักอีกสิบหนึ่งอะไรประมาณนี้หรือมากกว่านั้นไปคุยกับแอดมินเอา สรุปคือสิบบาทสองสี่ที่ลึกนะฮะปอปารับซื้อไม่ผ่านการใช้งานทุกวาระ เอาชัดเจนแบบนี้นะ เอฟ ซี นะนะปอปาแจ้งอีกรอบเหรียญที่ลึกเนี่ยราคาเกินหน้าเหรียญบาทสองบาทสามบาทสี่บาทยกตัวอย่างประมาณ นะฮะถ้าเป็นวาระย่อยๆนะโอเคเนาะ ก็ เอฟ ซี เห็นว่าเนี่ยมาเป็นระดับเนี้ย เปลี่ยนไปไม่ได้แล้วครับจะเป็นเหรียญละสามอ่าสามพันสามหมื่นนะโอเคเนาะอืมก็ต้องดูด้วยบางทีช่องพี่ช่องน้องที่เขาประกาศรับซื้อราคาแพงเนี่ย เอฟ ซี ต้องเข้าใจนะอาจจะเป็นเหรียญที่มีความพิเศษแต่ปอปาพูดถึงตรงนี้เป็นเหรียญปกติธรรมดานะฮะนะถ้าเป็นเหรียญพิเศษปอปาก็รับซื้อแพงเหมือนกันนั่นแหละแต่ปอปาทำทำทำรายการไม่ทันนะเออนะฮะก็ต้องไปดูช่องพี่ช่องน้อง <coughs> ต้องเข้าใจเขาด้วยนะนะอย่าต้องเข้าใจเขาด้วย โอเคเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญยี่สิบบาทที่เช่นเดียวกัน เนี่ยอ่ะเออนักสะสมนี้เขาเก่งมากเลยนะฮะนะสภาพผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานไปคุยกับแอดมินเอานะนี่ก็ยี่สิบบาทที่เช่นเดียวกันคละวาระมา ราคาเกินหน้าเหรียญเล็กน้อยปอปาจะย้ำอย่างนี้ให้เลยนะฮะนะ เอฟ ซี จะได้เข้าใจวันต่อวันมากขึ้น หลังจากนั้นตรงนี้จะเป็นเหรียญ ห้าสิบบาทที่ระลึกอย่างแน่นอนเลย นะฮะใช่ไหมเอ่ย เออน่าจะใช่ฮะ อันนี้เป็นเหรียญห้าสิบบาทที่ระลึกอืมนะถ้าเป็นแบบนี้ก็ต้องว่าเป็นสภาพอ่าไม่ใช่สภาพแชมป์โลกไม่ใช่สภาพวิงวิงแล้วล่ะนะเออ นะก็เป็นสภาพอืมผ่านมือนักสะสมมาแล้วกันบ้างนะเพราะใส่เอ่อ เอฟ ซี ก็คือเหรียญถ้าสวยจริงๆเนี่ยเออนะต้องเก็บอยู่ในตลับค่อนข้างสวยงาม นะก็จะรักษาสภาพผิวอย่างเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดาปะปาก็เข้าใจนะนะ เราก็ซื้อขายกันตามสภาพฮะห้าสิบบาทที่เนี่ยก็ต้องบอกว่ารับซื้อเกินหน้าเหรียญยังไม่มาก ถูกมากๆเลยนะก็ต้องรออีกสักระยะหนึ่งก่อนเนาะอย่างนักสะสมที่เขาส่งมาจริงๆระดับเนี้ยไม่ใช่เขาไม่ศึกษามา เอฟ ซี เขาศึกษามาแล้วว่า ท้องตลาดทั่วไปช่องจริงๆเนี่ยเขารับซื้อกันประมาณนี้เอง เออนะเว้นแต่ช่องไม่มีช่องอ่าช่องไม่มีแบบไม่ไม่หลักๆไม่จริงนั่นแหละเขาถึงจะรับซื้อในราคาที่เอายอดวิวจัดๆนะฮะทุกช่องก็เอายอดวิวถึงงั้นแหละ เอฟ ซี จะมากจะน้อยเป็นเรื่องนะฮะไม่เอาถึงยังไงบริษัท YouTube เขาก็ให้อยู่แล้วฉะนั้นก็บางช่องก็มีช่องหลักช่องจริงนะ นะช่องพี่ช่องน้องอีกหลายช่องนะฮะช่องจริงๆปอปาก็สนับสนุนอยู่แล้วปอปาให้ความร่วมมือนะฮะให้ความร่วมมือทุกช่องเลยโอเคเนาะหลังจากนั้นนะตรงนี้จะเป็นเหรียญสิบบาท ที่ระลึกนะสิบบาทที่ระลึกนี่เขาจะคล้ายๆเหรียญยี่สิบบาทที่ระลึกใน เอฟ ซี ฮะขนาดเขาจะใกล้เคียงกันเห็นไหมเออถ้าเป็นเหรียญสิบบาทกับยี่สิบบาทที่ระลึกสีเดียวเนี่ย นะฮะโอเคเนาะวางยี่สิบบาทไว้ สิบบาทที่ระลึกนะฮะปอปารับซื้อทุกวาระ ใครมีติดต่อมาสภาพไม่ผ่านการใช้รับซื้อทุกวาระ บางวาระเกินหน้าเหรียญห้าบาทสามบาทสิบบาท ประมาณประมาณนะ สามบาทสี่บาทห้าบาทหกบาทเจ็ดบาทแปดบาทประมาณนี้ก่อนดีกว่าไปคุยกับแอดมินเอาบางวาระ ราคาอาจแพงกว่านั้นถ้าตัวติด นะฮะเออถ้าเป็นตัวเด็ดเลยก็ว่ากันที่หลักร้อยหลายร้อยด้วยนะถ้าตัวเด็ดในชุดเนี้ยก็ต้องไปศึกษาเอาด้วยนะโอเคเนาะหลังจากนั้น เอฟ ซี มีอะไรกันเอ่ยอ๋อนี่เป็นห้าบาทคุณเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตรวจเนาะน่าจะมีเวลาพอ เอฟ ซี หลังจากนั้นก็จะเป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยอันนี้จะเป็นเหรียญห้าบาท ห้าบาทที่ผ่านการใช้งานมาแล้วเนี่ยเออไม่เป็นไรไปคุยกับแอดมินเอาเนาะนะเจ้าของเหรียญทีนี้เขาเข้าใจทางช่องเออนะก็คุยกันแล้วล่ะห้าบาทที่ลึกรับซื้อทุกวาระพูดถึงก่อนนะ ไม่ผ่านการใช้งานรับซื้อทุกวาระถ้าผ่านการใช้งานแล้วป่าป่าไม่มั่นใจว่าจะเกินหน้าเหรียญสักกี่ตังค์ เนาะเจ้าของเหรียญทีนี้เขาเข้าใจแต่ป่ายืมยืมเอาเหรียญพวกนี้เป็นอาจารย์บอกกล่าว เอฟ ซี ทางด้านหน้าจอทางต่างจังหวัดนะฮะเจ้าของเหรียญเข้าใจป่าป่าเนาะนะฮะ อ่ะห้าบาทที่ลึกไม่ผ่านการใช้งานรับซื้อทุกวาระนะโอ้โหเหรียญมามากเลย เอฟ ซี หลังจากนั้นตรงนี้ก็เป็นเหรียญสิบบาทเช่นเดียวกันฮะเออคล้ายๆถุงแรกนั่นแหละรับซื้อนะฮะสิบบาทสองไม่ว่าจะเป็นสองสีหรือว่าสีเดียวขนาดใหญ่รับซื้อทั้งหมดเลยนะฮะหลังจากนั้นตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ลึก เอออันนี้หนึ่งบาทที่ลึกนะก็รับซื้อไม่ผ่านการใช้งานรับซื้อทุกวาระสองบาทที่ลึกหนึ่งบาทที่ลึกโอเคเนาะหลังจากนั้นก็จะเป็นคละกันมาเออจะเป็นสองบาทเอ่ยใช่ไหมห้าบาทเอ่ยนะฮะเออเขาเก่งมากเลยนะเนี่ยถ้าก็หาเหรียญถึงจะราคาไม่แพงนะเกินหน้าเหรียญไม่มากนะเนี่ยแต่ก็ส่งมาเยอะๆนะสิเขาก็ได้เงินของเขาอะนะเขาได้เงินเขาไปจุนไปไปเก็บในครอบครัวเขาพูดง่ายๆไปใช้จ่ายไว้อย่างนั้นเถอะนะฉะนั้นเราศึกษาด้วยจะได้กล้าส่งแบบนักสะสมท่านนี้บางคนถือเหรียญห้าบาทที่ลึกเหรียญเดียวแต่เราไปเลือกดูช่องใดช่องหนึ่งเราก็เลยแบบรับซื้อเหรียญแล้วเป็นเป็นแสนอย่างเงี้ยเราก็จะงงนะฮะนะโอเคเนาะเราก็ไม่กล้าขายสักทีทั้งทั้งที่ราคาเกินหน้าเหรียญแค่ห้าบาทสามบาทแต่ท่านนี้เขาเขาพอละเขามั่นใจละ นะเออเขาเขาเขามั่นใจแล้วว่าไม่น่าจะเป็นไปได้เคยแล้วแต่ไม่ได้จริงๆติดต่อก็ยากประมาณเนี้ย นะเออติดต่อช่องที่จริงๆดีกว่าส่งแล้วได้ขายจริงๆดีกว่าประมาณนี้มั้งเขาจะติดต่อช่องของปอปามาอ่ะงั้นดูต่อฮะ ตรงนี้จะเป็นร้อยบาทที่ระลึก อ่ะใครมีติดต่อมานะฮะรับซื้อทุกวาระ ร้อยบาทที่ลึกแต่ราคาเกินหน้าเหรียญไม่มากสรุปแล้วเหรียญที่ลึกที่ปอปาบอกไปฮะไม่ว่าชนิดราคาอะไรจะยังไงแล้วราคาเกินหน้าเหรียญน้อยมากเนฟเสียเห็นกองเนี่ย นะถ้าราคาหลักเหรียญละหมื่นปอปาไม่มีเงินจ่ายหรอกปอปาต้องมาขายออกเหรียญละเท่าไหร่ ยี่สิบแปดบาท สี่บาทห้าบาทเนี่ย เอฟ ซี ปอปาขายออกประมาณอย่างนี้ปอปาก็ต้องรับซื้อหลักบาทหลักสิบใช่ไหมล่ะเออเพราะเขาไม่ใช่เหรียญตัวติดราคาแพง นะ อ่ะอันนี้ก็เป็นหนึ่งบาทที่ลึก คละวาระมาโอเคเนาะ วางไว้รับซื้อฮะหนึ่งบาททุกวาระเลยไม่ผ่านการใช้นะฮะก็อันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่เอ่อที่ลึกออมสินเออประมาณนี้แหละโอเควางไว้ ก็ช่วยรับซื้ออยู่นะฮะตรงนี้ล่ะอันนี้จะเป็นเหรียญสิบบาทนะฮะ เออเหรียญเขาเยอะดีอันนี้เป็นเหรียญสิบบาทอ่าการสหกรณ์แห่งชาติเนี่ยวาระนี้ปะปาก็รับซื้อเช่นเดียวกันติดต่อมานะเป็นสิบบาทสีเดียวที่ลึกนี่แหละอ่ะเดี๋ยวรายละเอียดไปคุยกับแอดมินเนาะฟังแค่ปะปาว่าปะปาประกาศรับซื้อปะปาก็ว่าจะน่าชัดเจนนั่นแหละนะอืมอันนี้อะไรเอ่ยเนี่ย อันนี้จะเป็นเหรียญน่าจะเป็นเหรียญสามฤดูเลยนี่ฮะ เอฟ ซี เออนะสามฤดูเลยใช่ไหมใช่ฮะหนึ่งบาทปีศูนย์ห้าหลังตาแผ่นดินนี่ก็รับซื้อนะฮะจำนวนการผลิตสามล้านกว่า เออหลายสิบเลยถ้าไม่ผ่านการใช้งานถ้าผ่านการใช้งานแล้วก็หลักสิบจะกี่สิบตามสภาพผิวเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อย เอฟ ซี จำไว้นะฮะนี่ก็รับซื้อ หรือว่าจะเป็นหนึ่งบาทนี่คือตัวติดนะฮะเออหนึ่งบาทที่ลึกนี่แหละ เสด็จในพระนคร นะฮะผ่านการใช้งานหลักสิบจะกี่สิบไม่ผ่านการใช้งานจะจัดได้หลายสิบ นะเออเหรียญนี้ก็พระชมได้ครบสามรอบเป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ลึกนะ นี่ก็ผ่านการใช้งานรับซื้อหลักสิบตามสภาพกี่สิบถ้าไม่ผ่านการใช้งานวิ่งวิ่งเลยนะฮะติดศาสตร์ผิวทองผิวแดงได้หลายสิบโอเคเนาะอ่ะพอจะเข้าใจไหม เอฟ ซี ดูคลิปน่าจะเข้าใจนะนะฮะอืม เอฟ ซี ไม่ต้องกังวลนะฮะนะสังเกตดูว่าทำไมปาปาเปิดกล่องเหรียญจำนวนมากมายเนี่ยปาปาทำรายการแค่แป๊บเดียวนะฮะ แต่ถ้าเขาเป็นเหรียญอันดับหนึ่งราคาหลักพันสองพันขึ้นไปต่อเหรียญเนี่ยห้าร้อยขึ้นไปเนี่ยแต่ละเหรียญ ปาปาจะต้องหยิบมาทำรายการนาน แล้วเหรียญที่มีจำนวนการผลิตน้อยราคาห้าร้อยพันหนึ่งกี่พันขึ้นไปเนี่ยคงไม่ต้องทำรายการไม่น่าจะทำรายการได้เร็วขนาดนี้ นะแสดงว่านั่นแหละ ความหาง่ายเหรียญราคาไม่แพงก็ไม่ต้องตรวจสอบมาก ถ้าเหรียญผลิตน้อยหายาก ราคาแพงเราต้องมาดูกันนาน วิจัยพูดคุยให้รายละเอียดกันนานเท่านั้นแหละ เอฟ ซี นะอ่ะตรงนี้หลุดมาใช่ไหมอ่ะเหรียญสิบบาทสองสีที่เล็กวางไว้ถุงแตกเมื่อกี้นี้เนาะหลังจากนั้น เอฟ ซี ก็ มาดูตรงนี้กันก่อนอันนี้อะไรกันเอ่ยเนี่ยเป็นเหรียญหนึ่งบาทปีอะไรปีสองเก้าไหมถ้าปีอื่นถ้าเหรียญปกติธรรมดาขายไม่ได้นะ <laughs> ถ้าเป็นปีสองเก้าเนี่ยใช่เลยดูแค่นี้เนาะเดี๋ยวปาส่องกล้องให้นะภาพไม่ค่อยแจ่ม นะเดี๋ยวปาส่องกล้องให้ จะเป็นปีพศสองพันยี่สิบเก้าไม่เอ่ยเนี่ย ดูสิแป๊บหนึ่งนะฮะ ครับ เอฟ ซี ครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรเล็กสมัยรัชกาลที่เก้านะฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า บล็อกช่อฟ้าสั้น มีปีเดียว เอฟ ซี เหรียญปกติธรรมดานะสำหรับหนึ่งบาทหมุนเวียนพระเศียรเล็กรัชกาลที่เก้าเนี่ย นะจะขายได้ซื้อขายได้ก็นี่แหละคามือปะปานะฮะ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าปีเดียวเลย นะถ้าปีอื่นนี่ยังขายไม่ได้ถ้าเป็นปีอื่นๆทุกปีพศก็ต้องเป็นเหรียญปั๊มผิดพลาด นะพระเศียรตรงพระเศียรขวางนะฮะเออแต่ถ้าเหรียญปกติธรรมดาเนี่ย ตลาดเหรียญเขายังซื้อเข้าอยู่ปีเดียวก็คือปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า บล็อกช่อฟ้าสั้นและบล็อกช่อฟ้ายาวเหรียญนี้ช่อฟ้าสั้นชิวๆนี่รับ เอฟ ซี ผ่านการใช้งานนี้เริ่มที่หลักร้อย ถ้าไม่ผ่านการใช้งานแชมป์โลกผิวเดิมก็ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บ สวยจัดนะถึงจะได้สองร้อยห้าสิบเพราะบล็อกช่อฟ้าสั้นเนี่ยเขาราคาไม่แพงเท่าช่อฟ้ายาวแต่ถ้าช่อฟ้ายาวไม่ผ่านใช้แชมป์โลกเลยก็ประมาณปอปารับซื้อเหรียญละหกร้อยเลยนะโอเคนะติดต่อมาเนาะรับซื้อฮะอันดับหนึ่งปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าผ่านการใช้งานไม่ผ่านการใช้งานซื้อทุกสภาพ วางไว้ หลังจากนั้นฮะได้มาสองเหรียญได้มาสองเหรียญนะอันนี้ก็เป็นเหรียญที่ต้องบอกว่า ได้รับความนิยมกันมาตลอดกาล สำหรับเหรียญ สิบบาทเงินที่ระลึก ของราชครบ ยี่สิบห้าปีได้มาสองเหรียญฮะด้านหน้าแบบนี้ด้านหลังแบบนี้เห็นไหม เออ นะ ก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่ปีพศที่ตั้งแต่ผลิตเลยนะรู้สึกว่าจะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่มั้งปีที่ผลิตนะอายุห้าสิบกว่าปีละ ก็ถือว่าถ้าดูแล้วนะฮะเป็นเหรียญสภาพเดิมค่อนข้างสวยอยู่นะถือว่าสวยเลย ระดับหนึ่งเนาะเออเดี๋ยวค่อยว่ากันรายละเอียดนะฮะแต่ถือว่าใช้ได้เลย ใครมีติดต่อมานะฮะเหรียญ กระสาบเงินชินคารนะเหรียญสิบบาทหรือเหรียญของราชครบยี่สิบห้าปี รับซื้อทั้งผ่านการใช้งานและไม่ผ่านการใช้งาน นะแต่ราคาณปัจจุบันก็เริ่มต้นกันถ้าผ่านการใช้งานแล้วก็ ต้องดูว่าผ่านการใช้งานสมบูรณ์ก็ก็ประมาณเริ่มต้นที่หลักร้อยก่อน นะถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็น่าจะประมาณสวยๆเลยก็อาจจะแตะ เกือบเกือบสองร้อยมั้งปัจจุบันก็ประมาณนี้แหละ เอฟ ซี แต่ต้องสวยจัดนะส่วนใหญ่ก็จะซื้อขายกันณปัจจุบันก็ร้อยร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองเพราะราคาขายออกก็ยังไม่แรง นะฮะ นะราคาขายออกก็ยังไม่แรงส่วนใหญ่ก็ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณร้อยกว่าบาทนั่นแหละ เอฟ ซี นะเพราะว่าปลาก็ขายออกได้ไม่แรงเช่นเดียวกันโอเคเนาะวางไว้แล้วเรามาดูชิ้นสุดท้ายกันดีกว่า มาดูชิ้นสุดท้ายกันดีกว่าอันนี้ต้องตรวจสอบนะฮะว่าเป็นเหรียญแท้หรือว่าเหรียญปลอมนะเอออันนี้โอกาสที่จะปลอมก็ค่อนข้างมีสักที่ว่าป่าดูนะ เอฟ ซี นี่คือเหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยมสมัยรัชกาลที่เก้า นะผลิตออกใช้จ่ายหมุนเวียนในปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะฮะราวสักสามสิบแปดล้านเหรียญ นะขณะที่ผลิตออกมาแล้วใช้จ่ายอยู่ในยุคยุคนั้นนะฮะก็ มีหัวดีนะฮะในปีนั้นนะสิบห้าปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้า สิบหกนะฮะ ได้มีหัวดี <laughs> ฝีมือดีฮะมีการปลอมแปลงเหรียญห้าบาทเก้าเหลี่ยม เป็นจำนวนมาก ตามข้อมูลนะฮะมากเป็นครึ่งของเหรียญจริง เหรียญเก๊ มีจำนวนมากเป็นครึ่งของเหรียญแท้ นะฮะตามข้อมูลนะเออก็ต้องบอกว่าใครส่งมาปะปาต้องตรวจสอบให้หมดเลยอ่ะได้มากี่เหรียญฮะได้มาสี่เหรียญปะปาจะตรวจสอบซิว่าใช่เหรียญแท้ทั้งหมดไหมหรือว่าเหรียญปลอมยังไงเอามาดูเหรียญแรกกันนะท้ายรายการเนาะปะปาจะส่องกล้องนะ เหรียญนี้น่าจะเป็นเหรียญแท้ดูก่อน ครับ เอฟ ซี เหรียญนี้เป็นเหรียญแท้นะฮะเป็นนี้ที่เป็นเหรียญแท้วางไว้หนึ่ง แต่เหรียญนี้ไม่มั่นใจฮะ ดูแล้วคล้ายเหรียญปลอม ครับ เอฟ ซี เหรียญนี้เป็นเหรียญปลอม นะฮะเหรียญปลอมดูเนื้อเหรียญก็แปลกละ นะฮะดูเนื้อในก็เริ่มแปลกละแล้วก็การปั๊มก็จะมีหยักมีบักตำพระเกศาเส้นผมแล้วท่านก็ส่งจะยิ้มยิ้มด้วยเห็นไหมเออประมาณนี้นะต้องคุณช่างสังเกตหน้าตาคล้ายฮะแต่ว่าไม่ใช่ เออเท้าคุดนี่เป็นตาหมากลุกเลยเออบางบางเหรียญก็เลียวนะแต่ดูแล้วเหรียญนี้ไม่ใช่นะเหรียญปลอมนะป้าป๋าจะแยกไว้ หลังจากนั้นฮะ ตรงนี้นะเออ เหรียญนี้ก็ดูคล้ายเหรียญแท้นะ ครับ เอฟ ซี เนี่ยเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้นะสองเหรียญละเหรียญสุดท้ายล่ะ เหรียญสุดท้ายดูเครือข่ายเหมือนเหรียญปลอมหรือว่าแท้กันเนี่ยดูสิ ครับเหรียญนี้เป็นเหรียญปลอม สรุปแล้วนะห้าบาทเก้าเหลี่ยมปีพศสองพันห้าร้อยสิบห้านะฮะส่งมาสี่เหรียญ เป็นเหรียญปลอมสองเหรียญ นะเออแล้วก็เป็นเหรียญแท้สองเหรียญ โอเคเนาะ ปลอมสองเหรียญ แท้สองเหรียญ นี่คือเหรียญที่นักสะสมจาก จังหวัดระยอง ส่งเหรียญมาขาย ขายได้จริงรับซื้อจริง นะฮะ ใครมีติดต่อมารายละเอียดต้องไปคุยกับแอดมินเอาด้วยนะแล้วก็ศึกษาด้วยนะฮะถ้าใครไม่ศึกษาเลยส่งอะไรมาสเปะสปะพูดคุยกับแอดมินแล้วถ้าหากไม่ฟังแอดมินเลยเนี่ย นะแอดมินเขาอาจจะ อาจจะสรุปไม่ได้นะฉะนั้นก็ต้องฟังแอดมินด้วยนะฮะว่าเหรียญเนี้ยเกินหน้าเหรียญแค่สภาพเขาไม่ดีนะเกินหน้าเหรียญแค่สองบาทสามบาทอันนี้สภาพดีเกินหน้าเหรียญขึ้นไปอีกนิดนึงนะเพราะมันไม่ใช่เหรียญเด็ดเป็นเหรียญเป็นเหรียญที่ระลึกที่ถูกสร้างมามีจำนวนค่อนข้างมากแต่ละวาระอ่ะอันนี้เป็นเหรียญเด็ดนะแต่สภาพไม่ค่อยสวยราคาเริ่มต้นที่ห้าร้อย สามร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยอะไรประมาณนี้ก็ไปต้องฟังแอดมินด้วยนะฮะอืมเพราะว่าถ้าเราไปฟังที่อื่นมามา มานำเสนอช่องของป่าถ้าเราไม่ฟังแอดมินเลยเนี่ย นะฮะเดี๋ยวข่าวต่อๆไปเดี๋ยวแอดมินเขาอาจจะ อืมจะจะคุยลำบากนะฮะนะฉะนั้นก็เราดูช่องไหน เราจะขายเหรียญในช่องไหนเราต้องดูช่องนั้นด้วยนะฮะก็ไปเลือกดูก่อนว่าให้ดูช่องจริงๆนะฮะให้ดูช่องจริงๆแล้วก็ดูช่องเขาซื้อเหรียญแบบไหน นะเขาประกาศรับซื้อเหรียญแบบไหนด้วยนะมีหลายช่องมากมาย นะหลายช่องพอสมควรนั่นแหละแต่ปะปาว่ามีช่องหลักๆนี่มีปะปาว่าดูไม่ยากหรอกเออกรุงเทพก็มีภาคเหนือก็มี นะฮะช่องหลักๆนี่มีอยู่หลายที่นะโอเคเนาะ ก็ไปสำรวจตรวจตาดูติดตามช่องเขาแล้วก็เดี๋ยวถ้าติดกดติดตามแล้วเนี่ยเราจะเห็นคลิปที่เขาสร้างไว้โอ้ยบางช่องนี่มีเป็นปะปาว่ามันเป็นหมื่นๆคลิปมั้ง นะฮะเออเราไปติดตามไปตามหาช่องซื้อจริงกันก่อน นะ เราไม่ไปดูตรงโน้นเราจะมาขายกับช่องนี้ไปติดดูตรงโน้นติดต่อตรงโน้นไม่ได้ในราคาแพง เราวนมาหาช่องหลักๆจริงๆที่เขาซื้อถูกเราก็จะไปคุยกับแอดมินเขาว่าจะเอาราคาแพงอะไรอย่างเงี้ยนะเขาก็คงไม่โอเคกับเรา โอเคเนาะที่ปาบอกไปไม่อยากให้เสียเวลา นะ นะมีช่องหลักๆอีกมากมายเชื่อปาปานะ นะมีช่องหลักๆมากมาย โอเคเนาะก็ขอบคุณเจ้าของเหรียญแล้วก็ฝากขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม เอฟ ซี ทางหน้าจอด้วยเพราะถ้าใครยังไม่ทันได้กดติดตามเนี่ยกดติดตามช่องของปาปาไว้ซะ กดติดตามก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนทั้งหมด เพื่อรอรับรู้คลิปวิดีโอต่อไปไลฟ์สดต่อไปที่ปาปาจะเผยแพร่ออกไปสาธารณะ จะไปเด้งแจ้งเตือนที่โทรศัพท์มือถือของท่านปึ้ง ประมาณนั้นแหละ โอเคเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ซื้อจริงจ่ายจริงฮะถ้าเหรียญใช่ไม่ต้องกังวลได้รับเงินอย่างแน่นอน สวัสดีครับ